สวัสดีค่ะอยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ ไม่ได้เป็น ช่าง เย็บเบาะอย่างเดียวนะคะสำหรับช่างต้นของเรา แกซ่อมจักรด้วย รับจับรับจับ รับจับซ่อมจักร <laughs> มิติใหม่ <laughs> แล้วเราจะไปดู ช่าง หุ้มเบาะอันนี้เสร็จแล้วเปล่าครับ เสร็จแล้วเหรอ ยาส่งงานแล้วบ่นี่ อ่า บ่มีครับสำหรับไอซาดนี่ บ่มีครับบ่มี เฮ็ดงานฟรีครับพี่น้อง งานวัดงานวัดครับ
วัดท่าหลวงหลวงพ่อเพชร
บ่แล้ว คุณเป็นนักร้องเสียงเพี้ยน <laughs> อุ้ย เหม็นสี <coughs> แล้ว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 เว้ยยกหัว กะว่าสิบ่ให้กันเบิ่งนะ เบิ่งนะคะพี่น้อง แล้วเราจะมารีวิวข้างในเบิ่งนะคะตอนนี้สร้าง เพิ่นอ่าเฮ็ดงานอยู่นะคะยกหัวขันน็อตอยู่ ขันน็อตอะไรขันน็อตเบาะนะคะ นู่ข้างในนะคะ บอลแล้วขันไป ขันเสร็จแล้วนะ ไม่เป็นไรค่ะ ซ่อมจักรก็เป็น
ต้องจักให้ด้วยครับ ซ่อมให้แม่ก่อน
บ่ซื้อบ่จ้ะ <laughs> ขาย <laughs> อยากขายอยากขาย ไม่ อุ้ยจักรนานแล้วดิรุ่นนี้น่ะ ใช่จ้ะ นานแล้วด้วย ตั้งแต่แม่สมัยสาวๆ ตอนนี้ก็ยังสาวอยู่
อืม
<coughs> อันนี้หนูเอาไว้เย็บกระสอบไงจ้ะ
อืมครับ
ตอนมีรถ รองกระสอบ พักหลังก็ไม่ได้ใช้แล้ว เย็บเย็บเป้าอะเย็บได้ถ้าใส่ซิปน่ะ จบ
ขาดใช่ไหมฮะ
เฮ็ดบ่เป็นจ้ะ
อ๋อ
ทำไม่เป็น
เย็บตรงได้
เย็บตรงได้ค่ะ แต่ถ้าจะให้ใส่ซิปเลย
จบเลย
จบเลยจ้ะ
<laughs> เอาหัวลงยังอ่ะ
ยังจ้ะ
ยังครับอันนี้เดี๋ยวผมลงให้
<laughs>
ได้ไป
ฝั่งนี้ก็จะได้ส่งลูกค้าแล้วเหมือนกัน ปูของปู อันนี้มีร่มด้วย ทำร่มด้วยนะ มาแงน ขายครับ รับ รับทุกอย่างครับ <laughs> มาเป็นหยังดอกไอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้เราเฮ็ดนี่แล้วก่อน ช่างเคนของเราครับ ไม่เลิกงานไม่อดตายครับ <coughs> อันนี้ก็เป็น แท่นใส่น้ำนะคะ เขาเอา น้ำ เขาเรียกอะไร ถังน้ำใหญ่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่า ใส่ น่าจะทำร่มนะ เรามารอรีวิว ภายในนะ VIP ของ สิบล้อลูกค้านะ ตอนนี้ก็ หัวบ่ทันลงค่ะ เดี๋ยวหัวลงจะมาเจอกันใหม่นะคะ ได้เวลามาเชยชมความสวยงามนี่ ความสวยงามนะครับ ของอ่า สิบล้อจัด VIP จัดเต็มนะครับพี่น้อง ในเปิดขึ้นมานะครับ ข้างประตูข้างก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นช่อง ใส่ตอนนี้อบอวลไปด้วยกลิ่นกาว กาวนี่หอมแบบหอมเลยไหม ไอ้ตรงด้ามจับข้างบนก็จะเป็นซิปนะคะ นี่ก็เป็นซิป อ๋อกาวขา หนึ่งสองสามอึ๊บอึ๊บ อือหือ อือหือ ปูพงปูพื้นนะ ขาดแต่พวงมาลัยอ่ะ พวงมาลัยน่าจะ มีปอกนะ ใส่พวงมาลัยอันนี้ก็หุ้มนะคะ นี่ กาวติด เปิดอันนี้ก็สามารถเปิดติดออกได้นะคะ เบาะ คนนั่งคนขับข้างหลัง อือหือ อย่างสวย สวยงามอลังมากเลยนะ เกียร์ก็น่าจะทำใหม่นะนี่ ใส่หัวเกียร์ใหม่ เดี๋ยวลงก่อน หายใจไม่ออก เอ๊ะเหม็น เหม็นกาวอ่ะ เปิดไว้บอก เปิดไว้นะ เหม็นมาก เปิดเปิด มันเหม็นกาวอยู่นะคะ ตอนนี้มันยังใหม่อยู่ <coughs> สวยงามอลัง อลังเหลือเกิน อันนี้ก็ ช่างเก็บครับนี่ เก็บทุกรายละเอียด ช่างบอกให้เก็บตรงไหน ผมต้องเก็บครับ
เก็บแล้ว
<laughs> เก็บตัวเองด้วย อืม <laughs>
มัดเลย
เก็บมัดวะ
ตอนนี้
สวยงามมากทุกคนแบบงามค่ะ งามนะคะ ตอนนี้ก็ทำการ <laughs> เม้น เม้นนะคะ นี่เม้น เป็นกาว ยังใหม่อยู่เลยของใหม่นะเม้นกาวของใหม่ <laughs> ฝั่งนี้เสร็จหรือยังครับนี่ เหลือเก็บสี เหลือทาสีมันบอก อันนี้เหลือทาสีนะนี่ อันนี้งานสีไม่ต้องห่วงนะคะ อะไรอะไร <laughs> เราไม่เน้นสวยงามเราเน้นใช้งาน แม่นบอก <laughs> สวยงามต้องยกให้ช่างใหญ่ครับ <laughs> เราเน้นใช้งานนะ ทำยังไงจะได้ใช้เร็วๆ อันไหน เบาะเสร็จแล้ว อูยังเหม็นเลย กลิ่นเหม็น เหม็นเหม็นยางอ่ะ เหม็นกาวอ่ะ มันยังใหม่อยู่ไง อืม ต้องเปิดประตูไว้ ให้กาวมันไอ้นี่ละเฮยออก ถ้าปิดนะโอ้โหหอยตลุมเลย มันยังใหม่อยู่ แต่ว่าสวยสุด ยังกลางคืน เดี๋ยวจะมารีวิวตอนกลางคืนให้เบิ่งนะคะบ่ฮู้ว่าสร้างนี่เพิ่นต่อไฟไปนะคะ เดี๋ยวโบสิมารีวิวให้เบิ่งอีกเครือนึง ยามมื้อแลงนะคะ มันสิเป็นไฟเทคเด้พี่น้องเทิงหัวมันน่ะนะ เทิงหัวมันนะคะ เดี๋ยวสิมารีวิวมื้อแลงเดี๋ยวสิคู เดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่นกนะคะ สร้างนกเราเปิดให้เบิ่งนะคะ เพราะว่ามื้อแลงเราสิทำการสิไป เล่นงัวอยู่ให้เราเปิดให้เบิ่งก่อนนะคะ อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ช่องสาวโบสายลุยได้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ